โอ้
โอ้สวัสดีครับ ท่านรอง อ่า เทศมนตรีเลยเนาะโอ้ท่านรองเทศมนตรีกุดสิม อันนี้เป็นของตำบลเฮาบ่ครับหรือของของของ
อันนี้ของบ้านที่นู่นครับ
โอ้พัฒนาชุมชนอำเภอเขาวง พัฒนาชุมชนอำเภอเขาวง โอ้ครับครับครับสวัสดีครับ พัฒนาชุมชนอำเภอเขาวงนะครับ งาน ขยายผลโครงการเศรษฐกิจ ทฤษฎีใหม่ ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ วันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเขาวงมา
ค่ะสำหรับผู้เข้าแข่งขันการประกวด
ร่วมงาน นะครับ เดี๋ยวพาชม
สุนทรพจน์นะคะ
โอ้คืออุดมสมบูรณ์
ก็มี นักเรียนนะคะจำนวนแปดคนด้วยกันนะคะ
<laughs> อุดมสมบูรณ์เลย เออนะครับ
ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวนสี่คนแล้วก็มัธยมศึกษาตอนปลาย
อืมคล้ายๆโคกหนองนาโอท็อป นะครับ
จำนวนสี่คนนะคะ
เกษตรทฤษฎีใหม่
อ่าซึ่งเราจะ
นะครับ กล้วยอ้อยหน่อไม้
ทำการแข่งขันระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นก่อนแต่ก่อนอื่นนะคะขอ
ตะไคร้ หัวปีสับโอ้ยเยอะแยะเลย
อนุญาตแนะนำท่านคณะกรรมการทั้งสี่ท่านนะคะที่ร่วมเป็นคณะกรรมการในวันนี้นะคะ
นะครับนี่นะครับ พัฒนาชุมชนยี่สิบบาท
ค่ะท่านแรกค่ะ
ถือตัวเนาะเนี่ย
ท่านคุณครูประพิษ
ตะกร้าลายเส้น
นะคะข้าราชการบำนาญค่ะ
ใครเคยมีมด นะครับมื้อนี้มาโซ่ในงาน
ท่านที่สองนะคะคุณครูนิตยาพลกล้านะคะครูชำนาญการพิเศษจาก
ขยายผลโครงการเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่นะครับ ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกาฬสินธุ์ค่ะ
พัฒนาชุมชน อันนี้กับพัฒนาชุมชนน้ำกันบ่ครับบ่ โอ้โคกหนองนา
ค่ะท่านที่สามนะคะคุณครูการดาทวินถึงนะคะครูชำนาญการพิเศษ
โคกหนองนา บันไดเก้าขั้นสู่ความพอเพียง
จากโรงเรียนบ้านโพนสว่างนะคะ
พอกินพอใช้พออยู่
และดิฉันนะคะ
พอร่มเย็น
ครูสุชนาถลามณีค่ะครูชำนาญการพิเศษจากโรงเรียนเขาวงพิทยาคารค่ะ
ทำบุญ ศาสนาพ่อแม่ครอบครัวทำทานเหลือก็แบ่งปัน เก็บไว้ เมื่อขาดแปดขายเก้าเครือข่าย
ค่ะในลำดับต่อไปนะคะขอให้เข้าแข่งขันนะคะในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ
บันได เก้าขั้นสู่ความพอเพียง นี่ครับ มีหมดคือกัน
คนแรก
ขนุน
นางสาวปรัชญาวรสารนะคะจากโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกาฬสินธุ์ค่ะเชิญค่ะ
ขนุน โอ้เมล็ดพันธุ์ผัก เมล็ดพันธุ์ผักกล้วย มะม่วงก็ได้มะม่วงก็ได้ บัก โอ้มีหมดเนาะ <laughs> สวัสดีครับ พัฒนาชุมชน
ข้าพเจ้านางสาว
อำเภอเขาวง
ยาวรสาร
เอาแม่นหยังทางนี่
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษา
น้ำส้มควันไม้สวัสดีครับ
โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกาฬสินธุ์
โอ้น้ำส้มควันไม้ เอาไปเฮ็ดหยังได้ครับน้ำส้มควันไม้นี่
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
น้ำส้มควันไม้ครับประโยชน์
ที่ได้มายืนณที่แห่ง
เออประโยชน์ประโยชน์
ก็คือ
เพื่อกล่าวสุนทรพจน์
ประโยชน์คือการ
ในหัวข้อ
อ่าไล่แมลงศัตรูพืชครับ
น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
การเร่งเจริญการเจริญเติบโต
ไล่เนาะ
พระบาทสมเด็จ
ไล่ครับ
ไล่ไม่ใช่กำจัด
พระบรมชนกาธิ
ครับ
ไล่
เบศ
ครับ
รมหาภูมิพลอดุลยเดช
เอาไปฉีดพ่นแล้วแมลงสิบ่มาตอมมาใกล้
แม่นครับแล้วก็ครับพวกเพิ่มการติดดอกติด
บรมนาถบพิตร
อืม
หมาก ติดผลพร้อมครับนี่
อืม เขาเรียกว่าน้ำส้มควันไม้นี่นะครับ
ทรงไม่ใช่กษัตริย์ ที่ปกครองเพียงอย่าง
ได้